ตรงนี้น่ะฉันทำแล้วมันไม่ได้ตามเฉลยเลยอะ
ไหน อ๋อ นายทำตรงนี้ผิดนะ ไหนขอดูหน่อยดิ ฮะ ถ้าข้อใดไม่เข้าใจก็ถาม เดี๋ยวอาจารย์บอกเองนะครับ
แด่
โอ้ นี่แบ้เหรอ
ก็เออสิวะมึงจะใจเต้นทำไม ขอโทษค่ะ อ่านต่อเลย
เหมือนจะมีคนแอบหึงหรือเปล่า เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วน อย่าลืมไปอ่านกันนะ ไง ฮะ วันนี้มาทำงานกันอีกแล้วเหรอ เย้ย ทำไมเองถึงไม่ใส่เสื้อวะ ก็คนมันร้อนนี่ แถมที่นี่มันบ้านฉันด้วย นักจิตวิทยาเคยบอกว่าการตะโกนจะทำให้ปลดปล่อยอารมณ์ได้อย่างเต็มที่ แม้ว่า ปัญหาจะไม่ถูกแก้ก็เถอะ แต่มันก็ช่วยระบายความเครียดได้ งั้น เอาไว้นายลองทำดูนะ อ่านต่อเลย หรือว่าความสัมพันธ์ข้างใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เมื่อฉันต้องมาอยู่โรงเรียนชายล้วน
อย่าลืมไปอ่านที่เว็บตูนกันด้วยนะครับ